ฟุตบอลโกน้อย สามสามชิงเงินรางวัลยี่สิบล้านบาท สองศูนย์ครับถอดเสื้อนำอยู่สองศูนย์ ครึ่งละครึ่งละสิบห้านาทีนะครับผ่านไปแล้วสี่นาที ผ่านไปแล้วสี่นาทีนะครับอ่าเราจะมาดูว่าฝั่งใส่เสื้อนี่ครับ ธีรทรเติ้ลธีรทร ธีรทรบุญมาทัน <laughs> เอาไปดูว่าทำยังไงเอาเขาไม่ได้เอาฟังถอดเสื้อ ได้บอลแล้วนะครับเอาจะให้ตามช่องไหม ไม่ทะลุออกหลัง ก็ วันนี้เปลี่ยนสนามซ้อมนะครับมาเป็นสนามเรียนบ้านเมืองลีนะครับ ก็ล้าๆจากการแข่งขันมาหลายวันบางทียังเจ็บบางคนก็ยังเจ็บอยู่ก็เลยไม่ได้มานะครับ แล้วก็วันนี้ประกอบกับวันนี้ฝนตกนะครับเมื่อช่วงบ่าย ตกหนัก บางคนก็ไม่ได้มานะครับเพราะว่าฝนตกหนัก พอฝนซาแล้วก็มาเล่นกันต่อนะครับ ฝั่งถอดเสื้อยังนำอยู่นะครับสองประตูต่อหนึ่ง นะครับหลังจากลงทักษะก็ให้เขามาเล่นผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย เนี่ยสิบสองปีนะครับเนี่ย <laughs> เด็กชายกัน เกิดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับอายุสิบสองปีนะครับแต่ก็ รูปร่างจะ ท้วมแล้วก็ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าความคล่องตัวก็ธรรมดาของเด็กนะครับของเด็กก็คือ ตัวใหญ่แต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะครับเราก็ ต้องพัฒนา พัฒนาเขาขึ้นมานะครับ เปิดบอลเข้าโอ้บอลแรก เอาบอลไม่อยู่ เอ้ย ให้บอลในช่องดีๆเพื่อนยืนอยู่ ครับเราก็จะออกกำลังกายแบบนี้นะครับทุกวันนะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับไม่ไม่มีปัญหานะครับ เก่งไม่เก่งไม่เป็นไรนะครับเราเรามาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ เราเน้นการมีส่วนร่วมกันได้ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ นะครับ มีแมตช์ก็ไปแข่งขันนะครับ แพ้ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา เราทำทีมตาม เขาเรียกอะไร ตาม ตามที่เรามีอะครับ ศักยภาพที่เรามีนะครับ สองต่อสองแล้วนะครับ เด็กบางคนก็ ยังไม่ครบ สิบสอง ปีดีนะครับ ที่เราไปแข่งมาก็จะมี สิบ ปีบ้าง สิบเอ็ด ปีบ้างนะครับ สิบสอง ปีบ้างนะครับ เราไม่ได้สรรหาเด็ก สิบสอง ปีเต็มๆ หรือเอาคนเก่งๆมาเพื่อที่จะ เอาแชมป์นะครับ เพราะว่าเราอยากให้เด็กๆเขาได้เล่นนะครับ เล่นตาม เด็กคนไหนอยากมาเล่นก็ให้เขามาอย่างเงี้ยครับ เราก็ คนไหนที่ไม่ไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ วันนี้ซ้อมอยู่สนามโรงเรียนบ้านเมืองลีงก็จะมีซ้อมอยู่สองที่นะครับ โรงเรียนบ้านเมืองลีงกับโรงเรียนบ้านหนองเหล็กนะครับสลับกันเรื่อยๆ เอาเข้าอีกแล้ว สามสองโหนี่ตัวยิงเลยเนี่ย ผมจะต้องเปลี่ยนจากผู้รักษาประตูเป็นกองหน้าแล้วแหละ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม